คลิปนี้มาชวนเพื่อนๆผูกโบหรือว่าผูกริบบิ้นไว้ใช้เองกันนะคะ เริ่มต้นเราก็ตัดความยาวประมาณหนึ่งช่วงแขนแบบนี้นะ ถามว่าทำไมต้องมานั่งทำเองทุกคนก็เรามันแม่ค้า การทำไว้แบบนี้มันจะช่วยให้เราประหยัดได้มากๆเลยค่ะ เพราะว่าริบบิ้นหนึ่งม้วนเนี่ยความยาวอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า หลาเนอะทุกคน เราทำได้หลายชิ้นมากๆ แล้วก็เก็บไว้ใช้งานได้ยาวๆเลยค่ะริบบิ้นเนี่ยพิมพ์แนะนำให้ทุกคนซื้อตามตัวอย่างของพิมพ์เลยนะคะ เป็นสีทองแบบนี้ คือหนึ่งเลยใช้ได้ทุกงานทุกคนใช้ได้ทุกเทศกาลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเทศกาลอะไรเข้าไปด้วยได้หมด เพิ่มมูลค่าดูชิ้นงานเราดูมีราคาขึ้นมาเลยค่ะ สวยงามดูหรูหรานะคะทุกคนนี่นะ นอกจากจะสามารถใช้ได้ในทุกเทศกาลนะคะ สำคัญเลยตัวเนี้ยผูกง่าย <laughs> ใช้งานง่ายค่ะเพื่อนๆ ก็คือเวลาที่เราซื้อริบบิ้นที่มันมีคำ ไม่ว่าจะเป็นคำว่า Happy Birthday หรือ Congratulation หรือว่าจะเป็นรักพ่อรักแม่อะไรใดๆก็แล้วแต่นะทุกคน มันก็จะมีด้านที่มีตัวหนังสือและไม่มีใช่ไหมคะ เวลาเรานำมาผูกแบบนี้ค่ะ มันก็จะต้องใช้ skill <laughs> ในระดับหนึ่งเลยทุกคน เพื่อให้ด้านที่มีตัวหนังสือน่ะมันอยู่ด้านนอกทั้งหมดใช่ไหม แล้วพิมพ์ก็ไม่ใช่คนเก่งอะไร แต่ทำได้ค่ะ ถามว่าทำได้ไหมทำได้ เดี๋ยววันหลังเอาคลิปมาลงให้นะ แต่แบบนี้มันสะดวกทุกคน เวลาเรารีบๆอะค่ะ อย่างที่ผ่านมาอย่างงานวันแม่อย่างเงี้ย พิมพ์ก็ผูกแบบนี้เลยร้อยกว่าชิ้นนะทุกคนแป๊บเดียว จริงๆนี่นะคะ มัดแน่นๆแบบนี้ เดี๋ยวจะมีอีกมุมหนึ่งให้เพื่อนๆได้ดูชัดๆนะคะ อันนี้ก็อธิบายให้เพื่อนๆเข้าใจก่อนเนาะว่าทำไมถึงได้แนะนำริบบิ้นแบบนี้นะคะ นี่พอเราจัดระเบียบเขานะคะ เอาออกมาแบบนี้แล้วเห็นไหม เรียบร้อย ก็ตัดตกแต่งส่วนปลายแบบนี้อ่ะเดี๋ยวมาดูอีกมุมหนึ่งค่ะ จะได้เห็นชัดๆ นี่เสมือนเพื่อนๆทำเองเลย ทำไปพร้อมๆพิมพ์แบบนี้ได้เลยค่ะ นี่นะคะทำแบบนี้แล้วก็ม้วนเข้ามาตรงนี้เพื่อที่จะผูกกับตัวเขาเองนะคะ ค่อยๆทำค่อยๆดูไปเพื่อนๆสำหรับบางคนที่ยังทำไม่เป็นเนาะแต่เชื่อว่าหลายๆคนทำเป็นแล้วล่ะ แต่นี่พอดีมีเพื่อนเขาร้องขอมานะพิมพ์ก็เลยทำคลิปขึ้นมาให้นะทุกคนนี่นะคะ วิธีการติดก็เหมือนกันทุกคน วิธีการติดอุ้ยช่วงแรกที่พิมพ์ซื้อมาใช้นะ ลองสารพัดเลยค่ะเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นเทปกาวสองหน้าเอยสกอตเทปเอยนู่นนี่นั่นพยายามจะแปะแต่ด้วยความเป็นริบบิ้นเนื้อทรายแบบนี้มันจะแปะและยึดติดกับกล่องกระดาษยากมาก หลุดแล้วหลุดอีกจนสเปะสปะไปหมดทุกคน แต่พอสุดท้ายพอได้วิธีแล้วเออการทำงานมันง่ายทำออกมาแล้วดูดีเลยแหละค่ะเพื่อนๆนะคะ ลองไปทำตามกันดูนะ นี่เลยค่ะ แล้วก็ตัดให้เรียบร้อยแบบนี้ พร้อมใช้งานทำเก็บทำเตรียมไว้ได้แบบนี้เลยค่ะทุกคนเห็นไหมเขาน่ารักมากๆเลย ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ยังไงฝากทุกคนช่วยกดติดตามช่องพิมพ์ไว้ด้วยนะ เดี๋ยวจะทำคลิปดีๆมีประโยชน์มาลงให้อีกค่ะ